สงขลา นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้ เป็นคำขวัญของจังหวัดสงขลา สมคำร่ำลือ สงขลาสัมผัสได้มากกว่าที่ตามองเห็น คำว่าสงขลามาจากซิงโกรา ซิงกู หรือซิงกอรา หรือสิงหลา แปลว่าเมืองสิงห์ มาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซีย อินเดีย ที่แล่นเรือมาค้าขาย และได้เห็นเกาะหนูเกาะแมว พอมองจากที่ไกลๆ จะเห็นเป็นรูปสิงห์สองตัว หมอบเฝ้าปากทางเข้าเมืองสงขลา เลยเรียกว่า สิงหลา ส่วนคนไทยจะเรียกเมืองสทิง เพี้ยนเป็นสงขลา ที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาแดง พระราชทานนามจากเจ้าเมืองสงขลาว่าวิเชียรคีรี ดินแดนแห่งหนึ่งในสมัยโบราณ เป็นอาณาจักรสิริธรรมนครอีกด้วย จังหวัดสงขลาตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของภาคใต้ตอนล่าง ทางตอนเหนือเป็นคาบสมุทรแคบและยาวในภาคใต้ แผ่นดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทางตอนใต้ แผ่นดินทั้งสองส่วนเชื่อมต่อกันโดยสะพานติณสูลานนท์ ตราประจำจังหวัดสงขลา รูปหอยสังข์บนพานแว่นฟ้า มีพื้นที่ 703,094 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 985 กิโลเมตร ประชากรโดยประมาณกว่า 1.433 ล้านคน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ อื่นๆ อาณาเขตทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุง ทิศตะวันออกติดต่อกับอ่าวไทย ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และรัฐเปอร์ลิสของมาเลเซีย ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดพัทลุงและจังหวัดสตูล ภาษาไทยถิ่นใต้ ภาษาไทยกลาง การแบ่งเขตการปกครองเป็น 16 อำเภอ 257 ตำบล 1,023 หมู่บ้าน 1 อบจ. 2 เทศบาลนคร 7 เทศบาลเมือง 25 เทศบาลตำบล 106 อบต. จังหวัดสงขลาเป็นเมืองที่ถูกออกแบบทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สร้างความเจริญด้านเศรษฐกิจ และเป็นศูนย์กลางอย่างหลากหลายที่สำคัญของภาคใต้และของประเทศ การออกแบบที่เชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อย่างประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์ ประเทศอินโดนีเซีย เป็นพื้นที่ที่รองรับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่พากันหลั่งไหลเข้ามาประกอบธุรกิจ มีการพัฒนา Northern Corridor Economic Region NCER พัฒนามูลค่าทางการเงินมหาศาล ประกอบกับเป็นศูนย์กลางทางอุตสาหกรรมทางการเงิน ศูนย์อุตสาหกรรมพลังงาน ศูนย์กลางการท่องเที่ยว ศูนย์กลางการค้า พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและการตลาด ภายใต้แผนงาน IMT GT ศูนย์กลางอุตสาหกรรมทางทะเล ศูนย์การแปรรูปอาหาร ศูนย์ด้านคมนาคม ศูนย์กลางด้านการศึกษาสุขภาพ ด้านการศึกษา และอื่นๆ การออกแบบเหล่านี้ส่งเสริมการพัฒนาศึกษาแก่ประชากรวัยเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นเมืองที่ใครๆ ก็ต้องเข้ามาที่นี่ ที่จังหวัดสงขลา อาชีพ ด้านการเกษตร อาทิ ข้าว ยางพารา ลองกอง ส้มโอ กล้วย ด้านการประมง ผลิตและส่งออกแปรรูปอาหารทะเลของประเทศและต่างประเทศ ด้านการท่องเที่ยว ศูนย์กลางการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หาดสมิหลา น้ำตก ถ้ำ ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม เมืองเก่าสงขลา ท่องเที่ยวทางการค้า ตลาดกิมหยง ประเพณีสงกรานต์ ลากพระ ลอยกระทง ศูนย์กลางการศึกษา เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ มีมหาวิทยาลัยในจังหวัด 5 แห่ง บริหารการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนปฐมวัยถึงระดับปริญญาเอก การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลา เขต 2 ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ที่นี่สถานีหาดใหญ่ ชุมทางปักษ์ใต้หลากหลายเศรษฐกิจ ชีวิตอุดม รื่นรมย์ธรรมชาติ ชายหาดแหลมโพธิ์ ส้มโอสีชมพู คู่คลองอู่ตะเภา ขุนเขาโตนงาช้าง ได้มีการกล่าวถึงความเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจแดนใต้ เป็นคำขวัญอำเภอหาดใหญ่ อาณาเขต ทิศเหนือติดกับทะเลสาบสงขลา อำเภอเมืองสงขลา และอำเภอรัตภูมิ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองสงขลา และอำเภอจะนะ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอรัตภูมิ และอำเภอคลองหอยโข่ง ทิศใต้ติดกับอำเภอสะเดา และอำเภอนาหม่อม ประชากรโดยประมาณจำนวน 404,004 คน การปกครองแบ่งเป็น 13 ตำบล 98 หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 15 แห่ง การจัดการศึกษาประชากรวัยเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาประชากรวัยเรียนขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงการทำหน้าที่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในการพัฒนาหล่อหลอมประชากรวัยเรียน เพื่อให้สอดรับส่งต่อศูนย์การศึกษา โดยมีพื้นที่บริการ 5 อำเภอ อำเภอหาดใหญ่ อำเภอบางกล่ำ อำเภอรัตภูมิ อำเภอควนเนียง และอำเภอคลองหอยโข่ง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสงขลาเขต 2 ภายใต้องคาพยพของนายอุทัย กาญจนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 นำทีมผู้บริหาร ดร.สุกฤตรดา สสิคณาดุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 นางสาวชฎาพร เสนเผือก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 นายสุทธิรักษ์ โรจนหัสดิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2